นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะ คะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะ คะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนไสโย บันพานญาบนลมมาสีสนใส ตนแกนเงา จอมเจืองเจ้าจอมจากบุญสู่เสยสร้างซอก หกเท้ากอมกามการเป็นที่นาอัศจรรย์ เสียงเนืองนั้นละเกือนกองเสียงตื่นตอง สากลคนเทพาใจสันสถานปานทางปวงทางเข้าหลวงสินนีโนนลาดไหววันวานไกวสารทางสันตาบริพานเจ็ดสันทงขอมขันบริดานทางเขาจักกวันไกวกวัดแกว้งทั่วทุกแห่งหนไป วุ ที่กรังปานหวานเต็นตนเทนโวคือวารานทั้งสองเดินแล้วกามทางแมนอ่องแก้วสายสมอนกับทางพานยาเวสสันดรตนพานเงา จอมเจืองเจ้าสนใสปัญญาไว้ขืดมอมอ กับทางนางหน่อยโน พุทธสันดี ตูนเป็นบรมเหสีแกนเงาผ่านการสารเจ้า ทางหกจึงลงมาปานสมชมโนมสารลมพามพร้อมโอนอ่อนน้อมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ยันท่าในกาลยามใดตันท่าในกาลยามนานบันอินทานทินราชตนองอาจในตะวันติงสา สารยาทานลาปวันชิตวาก็ให้ยังหาฝนโบงขลพัดให้ขจารตกลงมาในคงเขตปานเทนทีสารลาตั้งมาทางปานการสินโต สันทาอหิคภิกเวดุลามพินโสทางหลายยามเมื่อหายโศกเศร้าแล่นโศกา สัมเพลันทาชาวเมืองทุกหมู่ สัมผู้พร้อมหมู่มวลมาทั้งเสนาและบนตีทั้งเศรษฐีและถวยขานายมาพร้อมฝูงหมู่ธนุหาร ฝูงอาจารย์และนักปราชญ์อำมานพร้อมฝูงหมู่เนืองนอง นำวานได้สิบสอง อาโค เพนีเขามีใจยินดีบ่โศกเศร้า ให้หำเฮาเต็มดงในไผ่พงหิมวาดเนื้อนกขาดใจบน ดอกไม้มนมองดู งในไผ่พวงคงเขต ทศมาศห้องให้ขาดสัญโยบกบตินละตินละใจเอาบาไทยทุนโพม เย็นอารมณ์ลำบากคิดยากด้วยดอมเท้าบาบาวเมื่อเมืองป่านมเนืองทั้งสิบนิ้วระวังคิ้วกราบไหว้สาธุการข้าน้อยขอ วอนวานดอมสองกูมานแก่นไทยห้องให้โลบอกอยู่วอนวอน เสินผู้ทอนแจ่มเจ้ากับทั้งนางนอเงามิงมันซี ตนเป็นวรมเหสี เลิศแล้วขอจงให้เมื่อผ่านแผ้วแก่สีพี ด้วยสีสวัสดีบลาไหว้พานเวสสันตาเจ้าด้วยบทบาทพระคาถาวาตา วันจโน อิสโรราชาราชังกาลาธโนโอมโพดังนี้เป็นเขา ตั้งแต่ผ่านบานเจ้าเจรจากหนีเมืองมาอัฏฐาเครื่องใจไพ่เหตุว่าพระนี่เมื่อบ่ได้ สิเสินเจ้า แผ่นทาลง ว่าเสินเยอเสินพระนี่เมื่อเป็นปิน คำปกเกตเก่าเสินพระนี่เมื่อเป็นเจ้าเจียงจอมโพนภาพสะโกนแรงลาแก่ไพ่ฟ้าฝูงหมู่เสนาเมืองขอให้ยศศักดิ์เฮืองพานแผ่วเสินพระนี่เมื่อสถิตผาสาทแก้วให้มันหุงเฮืองถอนเสินพระนี่เมื่อสมหกหมื่นพังนางนุ่มเน่าเสินพระนี่เมื่อเป็นเจ้าแก่สีพี อมโพสองกสานตี แก่นไทยบอกควรสิปาศิลานครไว้ให้มันเศร้าเป้าสูนมองเสือนพระนี่ขึ้นเมื่อปูนปองของเมืองเลี้ยงไผ่ฟ้าเสือนทั้งลูกสะไพลา นางแก้วมิงมาเสียมนาเสือนพระนี่ขึ้นเมื่อหาพุทธดีแม่ออกแก้วกับทั้งสองพันแผ้วพญาพอปิตา เสือนพระนี่ขึ้นเมื่อเลี้ยงทาลากาลูกน้อยอ่อนเสือนพระทอนเท้า เมื่อต้มดอกไผ่ โพน เสินเยอะเดี๋ยวนี้ยาสุนานเสินพระนี่ขึ้นเมื่อห้องวิไสโยนบนปราสาทเสินมหาราชเจ้าเดี๋ยวนี้ยาสุนานสร้างสีป่าศิละวิมานทองไว้ทั้งเมืองให้ห่างศูนย์เป่าสะหนอสร้างศิละเผาเสือทั้งบ้านให้มนมองเสินพระนี่เมื่อปุ่นปองของเมืองเลี้ยงไฟฟ้างามยิ่งหน้ากว่าเสาสวรรค์ นะ ตามประเพณีอาจยธรรมดังเก่าเป็นเท่าเราสองที สาคติยพังนิธิตังสาบสิบหกคาถาทวนจบกระบวนบันเอวถูกเทียนทองดอกไม้แก้ว ถวายแล้ว สีโอยโล นอ